เพราะกูกูเห็นมันอยู่นี่นะ
ชัน ชัน
เนี่ยกูกูมันมันไปหามึงแล้วเบ็ดเบ็ดไปหามึงแล้ว สองตัว กูเบิ้งไผ่ได้เหรอ
ฝ่ามือจ้ะ
เข้ามาเข้า
มีโอเมียนอยู่ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เอา เอาสโคปดิ
เกือบเอ็ดเลย
เก็บปืนได้ไง
เอ็มกูรู้ละไอ้อ่ะ
เอาเก็บปืนไปได้
เหี้ยแม่งสไลด์อย่างไกล
ทำไมมันปิงอ่ะ
If you're not a good shot today,
ไอ้เหี้ยปิ งคาคอมึงแน่ เลย
don't worry. There are other ways to be useful.
พี่กาคอ
ขอปืนมาขอปืนมา
แปดร้อยเนี่ยกระอักเลยอ่ะถ้ามึงรู้ไหมว่ามึงเสียงแตกซาวอ่ะ
ซื้อซื้อปืนซื้อปืน
ให้ลูกตั้นเปิดก็ได้ตั้นเปิดผู้บวกทางเลย
ขอปืนมาเบ็ดเบ็ด เบ็ดขอปืนขอปืนขอปืน
ตั้นตั้นเปิดทางเลยตั้น
ผม
มา
เบ็ด
เป็นอะไร
กลางตั้น
กดกดคอไหมเอา
กดคอเหี้ยอะไรกูซื้อแล้ว
หมายถึงปืนใหญ่อ่ะ
ตั้นเดินมานี่ตั้น
ว้า ว
มามาเดี๋ยวเดินนำหน้าให้
นี่นี่
มันจะเห็นก่อนอ่ะเขาเขาจะยิงมึงยังไม่ได้
One enemy remaining.
ต้องยิ่งดักไปก่อน ออกมาพอดี
มึงเก่งจังวะไอ้สัตว์ ยิงแต่ไม่ก่อนเลย
จังหวะมัน
มึงเก่งจังวะไอ้เหี้ย
มันหน่วงหนึ่งวิเอง เอ้าเก็บปืนก็ได้ เอ้า
เก่งเปล่าเอฟเคไม่เก่งหรอก
ปืนหมดแล้ว
Next time, mind the heavy machinery.
เก็บปืนไม่ได้วะ
เอ็มเกียคุยตัว
Never ends.
หน่อยแล้วตั้นเสียงแตกสาว
นี่มันไก่จะแซงให้ละ
ระเบิดยาวไปหนึ่งเด้อ
Suppressing. Grenade. Enemy suppressed.
ถือมีดหาที่แตก
Flashbang.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่เอ่อ
โอ้
ของเขียว
Got him.
อยู่เฮเว่นตัวหนึ่ง
เอ็มนะเอ็ม แทงแทงไงนะเอาหายละ
Spike down. C.
เจอแล้ว
เนี่ยกูจับระเบิดแล้วจะวาง
อะไรมึงเรียกตีสัตว์เลย
กูยังไม่ตายเหรอเนี่ย เพราะกูกูเห็นมันอยู่นี่นะ
ชัน ชัน
เนี่ยกูกูมันมันไปหามึงแล้วเบ็ดเบ็ดไปหามึงแล้ว สองตัว กูเบิ้งไผ่ได้เหรอ
กูว่าไงเนี่ยกูว่าไงยังวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันอัดคลิปบ่วะกูกูส่งให้
พี่เคยอ่านดีมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอัดอัดพร้อมอัดพร้อม
Match point.
เนี่ย
ยิงไปก็แพงหน่อย
ไฮไลท์เนี่ย ไฮไลท์ชิบหาย
ตันตัน
ยี่ใครถ่ายคลิป
ถ้ามึงเห็นหน้าจอกูอะไอ้สัสกูนึกว่าเป็นบ้า
Need a drop.
อะไรวะ
ตันไม้กูไหมเนี่ย
ขอมาขอมา
Thanks.
ขอมาได้นะ
เฮ้ยไฮไลท์เลยว่ะ ช็อตนี้
ขอขอขอ ขอปืนมาขอปืนมานี่หรอบอก
ฉันฉันเป็นคนเหี้ยเลยตัน มึงยิงเรียกเขาอะมึงยิงเรียกเขาอะไอ้สัส
ครับครับ